แล้วเอาแล้วเอาแล้ววันนี้พี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็ต้นอ้อนะครับ ส่งทนายไปที่สน.ทองหล่อ เรียกค่าเสียหายเฉพาะหนุ่มกรรชัยอย่างเดียว30 ล้าน ต้นอ้อบอกว่าหนูเอาจิ๊บจิ๊บ2 ล้านค่ะ ชิปหายในงานนี้ สถานปฏิบัติธรรม เสาเอก4ต้นพระ4รูปเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าต้องขายเอาเงินมาใช้หนี้เขาชิปละมึง ไอตอนบอกว่าซื้อ6 ล้านแต่ถ้าจะขายเนี่ยไอ้เหี้ย600,000 คนจะซื้อหรือเปล่ายังไม่รู้นะ แต่กูรู้อย่างเดียว ต้องมาสน.ทองหล่อค่ะ มารอบนี้กูไม่พลาดนะกูบอกเลย กูจะไม่พลาดแน่นอน กูจะไปต้อนรับตั้งแต่มานะเดี๋ยวกูจะพรมแดงมาปูให้ลงเลยนะ กูมั่นใจว่าคราวนี้ พี่ๆตำรวจสน.ทองหล่อต้องน่ารักกับน้องแน่ๆเลยอ่ะ มั่นใจเลยอ่ะ เคยจะชิบหายมารอบหนึ่ง มาอีกรอบหนึ่งกูว่าฮา เจอกันนะคะ เชื่อมจิต เฮ้ กูนี่ยอมใจมึงจริงเลยนะ ความรู้แม่งแค่หางอึ่ง มึงกล้าไปถาม มหาปรริญญา อย่างมหาหมีเนี่ยนะ โอ้กูยอมใจนะ ความตั้งใจมึงสูงมากนะ เป็น ทนายคนหนึ่งที่กูแค่รู้สึกว่า แม่งไม่ได้อยู่กับโลกแห่งความจริงอะ สู้เต็มที่ได้แค่ ลงในโซเชียลอะนะ ไอ้โลกแห่งความจริงมันไม่มีไง ชีวิตมันก็หลอนไปเรื่อยนะ คิดว่าตัวเองนี่แบบโอ้โหกูนี่แม่งมีคนรู้จัก ทั่วประเทศไทยเลยเว้ย แต่ต้องบอกก่อนนะ รู้จักในแง่มุมไหน ในแง่มุมความสามารถ หรือในแง่มุมของความสมเพช แต่กูว่าตอนนี้คนไทยหลายๆแบบหลายๆล้านคนเลยนะ เขาคิดแบบสองนะคือเขาสมเพชอะนะ ถ้าไม่ได้มีความรู้จริง ในด้านของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะ อย่าไปถามเขา อาย แม่งอายทั้งวงตระกูลไอ้เหี้ย นะ เชื่อเหอะ นี่คือสอนเลยนะ ถ้ากระจอก อย่าแสดงความกระจอก ตลาดล่าง วันนี้ดูโหนกระแสนะ กูก็เพิ่งรู้นะว่า อาการรั่ว เป็นยังไง คือดูไปแล้วกูเริ่มรั่วไง ดูแล้วกูก็แบบอะไรของแม่งวะ ไอปีศาจตัวเก่ากูยังเคลียร์ไม่จบ แม่งมีปีศาจตัวใหม่มาอีกแล้ว พระพุทธเจ้า5 พระองค์เอามึงเอาเข้าไป อะไรของมัน อีนั่นก็แบบ อีน้องหญิง มึงไปอดอยากเหี้ยมาเนี่ย พูดจังเลย พูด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 แม่งอยู่นั่นน่ะ กูว่ากูแม่งก็ วันวันหนึ่งก็เครียดแล้วเรื่องค่าฟงค่าไฟ กูเห็นมึงเนี่ยมันกูอยากจะเสพยาเลยไอ้ห่า บ้าบอ เลอะเทอะชิบหายเลยเนี่ย แม่งเกิดเหี้ยกับสังคมเนี่ย ยังไม่จบไปนะ ไปแหกปากร้องไห้กับภาคภูมิอีก รายการเปิดปากกับภาคภูมิ องค์เข้าอะไรในรายการแม่งทั้งนั้น กูว่าก่อนจะรักษาใครนะ ว่าพวกมึงอ่ะสามตัวเนี้ยรักษาก่อนเลย นะ ต้องรักษาด่วน ไปกันหมดแล้วไอ้เหี้ยสังคมตาย อย่างนี้ก็ตาย โอ้ยตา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 ยไปกันใหญ่แล้วมั้ง เพิ่งเห็นคลิป อี้แทนคุณ โดนไอ้ทนายสวะด่าพ่อ โอ้โหเฮ้ย ตอนแรกกูนึกว่าสำนักพุทธแม่งเงียบคนเดียว สภาทนายความแม่งก็นิ่งนี่ว่า มารยาททนายความเฮ้ยมันได้เหรอวะ มาด่าพ่อคนอื่นเขาอะออกกลางไลฟ์อะโอ้ตายแล้วโอ้โหผมเป็นอี้นี่ ผมกับอี้รู้จักกันมาแต่สมัยนั้นที่ช็อกนะ20 กว่าปีนะ โอ้โหอี้ มันทนได้ไงวะ โอ้โหไปกูไม่ยอมมาด่าพ่อกู ไอ้ทนายคนนี้มานั่งแหกปากจะดูแลพระพุทธศาสนามึงไม่รู้เหรอพ่อแม่แม่คือพระอรหันต์น่ะ มึงมาด่าพ่อเขาได้ไงวะ แม่แต่เขาว่าไอ้ห่าอี้มันให้โอกาสขอโทษมันก็ไม่ขอโทษแล้วอี้มันคงไม่อะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จิตใจดีแหละมันก็ไม่อยากมีเรื่องมีราว แม่แต่เป็นเราเราก็ไม่ได้ว่ามาด่าพ่อเรานะไอ้ห่า กูก็ไม่ได้ปั่นนะเว้ย ไอ้เหี้ยมาด่าพ่อกูนี่ งานส้นตีนต้องเข้าแล้วนะแต่อี้มันก็นะมันก็ แหม บางเรื่องยอมได้บางเรื่องก็ยอมไม่ได้ว่ะอี้ฮะ กูไม่ได้มาปั่นนะฮะ อย่าไปยอมอี้มึงให้คน สวะแบบนี้มาด่าพ่อได้ไงวะอี้เอ้ย นี่เพื่อนเองเพื่อนยังของขึ้นเลยนะเพื่อน รับไม่ได้อ่ะ โอ้โหนี่ไม่ใช่มารยาทแล้วไม่ได้นิสัยแล้วสันดานแล้ว อ๋อนี่ อ๋อเวลาอยู่ในลัทธิเนี่ยเขาสอนให้ด่าพ่อคนอื่นเขาเหรอเนี่ย กูถึงว่ากราบเข้าไปดิ เจริญละมึง สบายละ วันนี้ในโหนกระแสโคตรชัดเจนนะครับโคตรชัดเจน กับบรรดาอเวนเจอร์ทุกๆคนนะครับขอบพระคุณมาก นะครับที่ออกมาช่วยกันผลักดันไอ้ลัทธิจังไรนี้นะครับในช่วงเวลาที่รายการโหนกระแสกำลังออกอยู่ไอ้ลัทธิฮาเนี่ย นะก็ไลฟ์สดตอบโต้ยังปากแจ๋วอยู่ทั้งอีแม่ นะทั้งไอ้ทนายนะไอ้ทนายทรราชนะ ผมเรียกแม่งทรราชนะ ผมบอกเลยนะชื่อนี้เหมาะกับตัวมันนะครับยังปากแจ๋วอยู่ บางช่วงบางตอนของรายการมีการบอกว่าประชาชนคนธรรมดาสามารถที่จะปกป้องพระพุทธศาสนา ผมกำลังรวบรวมข้อมูลนะครับใครที่อยากจะช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาแล้วไปแจ้งความหรือร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.ใกล้บ้านคุณคุณทักมาเลยนะ แล้วคุณช่วยแชร์ไว้นะผมจะส่งข้อมูลให้ เราจะเหยียบไอ้ลัทธิจังไรนี้ให้จมธรณี คุณฟังผมไว้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงอกเงยนะครับส่วนสำนักพุทธนะครับถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับเร็วๆนี้นะครับผมว่านะยุบไปเหอะเสียดายภาษีกูนะพม.ถ้าทำไม่ได้ย้ายพม.ออกเอาพม.ส่วนกลางของกทม.ของกรุงเทพลงไป จะดูได้ทำได้ไหมวันนี้ถ้าไปตรวจนะยังไม่ยอมให้ความร่วมมือ เก่งใช่ไหม เดี๋ยวมึงเจอพลังประชาชนพลังของคนที่เขารักพระพุทธศาสนา จำให้ดี หัวแม่งจะปวด เจอคลิปไอ้ทนายประจำลัทธิหนึ่ง นะลัทธิเฮียจัง นะ โอ้ยนำสวดนำกล่าว นะโอ้โหจะปกป้อง พระพุทธศาสนานู่นนี่นั่น เฮ้ย นี่มึงไม่ได้ป่วยคนเดียวนี่หว่ามึงป่วยกันยกแก๊งเลยนี่หว่าไอ้ห่า ผมว่านะใครเป็นทนายรุ่นเดียวกับมันนี่แม่งโคตรอายนะ สงสารอาชีพทนายมากเลยอะดูแม่งไอ้ห่านี่มันทำแล้วดูก้องแก๊งไปเลย หมดสภาพเลยว่ะ สภาทนายความต้องเข้านะจริงๆไปกันใหญ่แล้วเลอะเทอะ เลอะเทอะแล้วผมว่านะ ผมว่าคดีนี้จะชิบหายเพราะไอ้ทนายป่วยนี่แหละ นะ ว่ะกูดูท่าทางแล้ว เลอะเทอะมาก นะแล้วคุณแม่นะหยุด story ของคุณแม่เนี่ยต้องหยุดแล้วนะ มานั่งบอกว่าตอนนี้จะคลอดน้องน้องเกิดวันอาสาฬหะไอ้เหี้ยเด็กแม่งเกิดวันอาสาฬหะกันเยอะแยะ ไม่เห็นมีใครเป็นเหมือนลูกแม่เลย แหมลูกแม่นี่เด่นอยู่คนเดียวเกิดอาสาฬหะแล้วต้องเป็นแบบนี้ไม่มีหรอก ทั้งประเทศไทยอ่ะเขาเกิดกันเป็นพันคนวันอาสาฬหะไอ้เหี้ย ไปสร้าง story บอกโอ้ตอนที่จะคลอดน้องนะเหมือนเทวดาเดินมาส่ง เขาไม่เรียกว่าเทวดาแม่ แม่คลอดก่อนกำหนด มาต้องผ่าคลอด ไอ้คนที่เดินมาส่งเนี่ยกำลังเข็นแม่อยู่เขาเรียกเวียนเป เวรเป นะ แล้วตอนที่น้องจะออกมาโอ้โหเห็นแสงสว่างสีทอง ไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกว่าไฟ นะไฟเพดานเอาไว้ส่องตอนคลอด นะแล้วก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยเห็นคนชุดขาวเดินไปเดินมาใหญ่เลยเต็มไปหมดเลย หมอ กับผู้ช่วยหมอ แล้วก็พยาบาลที่คอยหยิบอุปกรณ์ประมาณ4คน เขาใส่ชุดขาวหมดแม่ สร้างสตอรี่เก่ง นะแหกปากก็เก่ง แนะนำนะเข้าเซเว่นกำพริกเพียง นะแค่เจ็บคอ สร้างสตอรี่เก่งจริงๆ